เอทีฟเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง ตัวพรีเมียม ตัวท็อปสุด ไฟหน้าเห็นไหม Full แอล อี ดี Daylight มาให้ด้วยนะครับ แต่รถ Eco Car ปี สิบเก้า ขึ้นก็น่าเป็น Full แอล อี ดี หมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มีตัดหมอกมาให้ด้านล่าง เห็นเล็กๆแบบนี้นะ จิ๋วแต่แจ๋ว สว่างมาก ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ สเปคยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า กระจกมองข้างสีดำ ตัดกับตัวรถไหมนะครับ มีไฟเลี้ยวด้วย ระบบห้ามเบรกคันนี้ได้มาดิคู่หน้าข้างหลังเป็นดำเป็น keyless นะ กุญแจครบ สอง ดอกตัวนี้ ด้านหลังอยู่ครบหมดนะครับ สปอยเลอร์เป็นสีดำ โลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับ นี่ยาริส เอทีฟตรงรุ่นเลยทับทิมให้คู่หนึ่ง ส่วนที่ภายในนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กิโล ดูแลศูนย์ตลอดนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าในตัวกระจกไฟฟ้ามาสี่บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction entertainment อันนี้เรียกดูข้อมูลที่หน้าจอ trip A trip B ผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ คอนโซลคือเนียนมาก ไม่มีริ้วรอยจอบินเดิมมาจากโรงงานรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้ว จอแสดงผลของแอร์เป็นแบบดิจิตอลใช้งานง่ายๆนะครับดีซีเลตหนึ่งช่อง เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะหนังสีดำนะครับหน้าสัมผัสเป็นหนังรูทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาด ส่วนที่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้body อย่างเนียนน็อตฝากระโปรงดูวินคงวินโค้ดที่ฝากระโปรงอยู่ครบหมดนะครับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมๆมอกอยู่ด้วยแก้มซ้ายขวาก็มีแกะมีถอดเลยเครื่องแห้งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสปาให้ใหม่รถเพิ่งเข้า ระบบเบรก เอ บี เอส แบตเตอรี่ สาม เค อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานผ่อนสบายๆ เจ็ดพันสองร้อย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน